สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ่อเรียกผบ.ตร.แพทย์สอบปมผู้กำกับโจ้สิระประกาศพรุ่งนี้ลุยนครสวรรค์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาที่รัฐสภานายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่พันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ได้โฟนอินตอบคำถามสื่อมวลชนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาว่าจากการฟังคำตอบของผู้กำกับโจ้แล้วเห็นว่าคำตอบเป็นไปในเชิงที่ตั้งหลักในการสู้คดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วซึ่งกรณีดังกล่าวทางกมธ.จะติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเป็นการช่วยเหลือกันหรือไม่และในวันที่สองกันยายนนี้ทางกมธ.จะเชิญพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตร.พลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกและนายแพทย์ผู้ออกใบรับรองการเสียชีวิตของผู้ต้องหาคดียาเสพติดเข้าชี้แจงในประเด็นการทำให้ตายหรือโดนฆ่าตายนี่คือต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมถ้าหากพบว่าใบรับรองแพทย์เป็นเท็จแพทย์ที่สนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออาจจะมีผลประโยชน์ต่างๆร่วมกันหรือไม่เราจะตรวจสอบในประเด็นดังกล่าวอย่างชัดเจนว่าแพทย์มีส่วนได้เสียในการออกใบรับรองแพทย์หรือไม่นายสิระกล่าวต่อว่านอกจากนั้นในส่วนของทนายความจำเป็นที่จะต้องตั้งคำถามว่าท่านได้รับคลิปวิดีโอดังกล่าวมาได้อย่างไรเป็นหน้าที่ของทนายหรือหน้าที่ของประชาชนซึ่งหากคลิปวิดีโอเป็นของประชาชนคนธรรมดาก็จะเข้าใจได้ว่ารับมาเพื่อนำมาตรวจสอบยิ่งทนายเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายควรจะนำส่งให้พนักงานสอบสวนอย่างทันทีหรือเร่งด่วนหรือไม่การที่นำคลิปไปดองและเก็บรักษาไว้ที่ตนโดยไม่รีบส่งพนักงานสอบสวนเพื่ออะไรโดยจะเชิญเข้าชี้แจงกมธ.พร้อมกับสภาทนายความในวันที่สองกันยายนด้วยเช่นกันผมในฐานะเป็นคนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์จะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นโดยไม่รับการตรวจสอบไม่ได้ซึ่งในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กันยายนตนจะเดินทางไปยังอำเภอตาคลีบ้านของผู้เสียชีวิตเพื่อเข้าพบบิดาและมารดาของผู้เสียชีวิตเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าที่ผ่านมาได้มีการเรียกรับผลประโยชน์หรือไม่นายสิระกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ